สามแสบนะคะ ตอนนี้อยู่ที่รีสอร์ทเฮินไตนะคะ นั่งอยู่ชั้นสองนะคะ วิวดีมากๆเลย รับแดด รับแดด ชมวิว ชมวิว ว่าไง เดินทางเหนื่อยไหม <laughs> มีภูเขา มีทุ่งนา ชอบเลย อยู่ไหนกัน เราอยู่ไหนกันลูก มาเที่ยว เรามาเที่ยว เรามาเที่ยวหรือเปล่า น้องเมอร์ น้องเมอร์ เรามาเที่ยวหรือเปล่า ข้างบนเป็นอีกชั้นหนึ่ง วันนี้เราได้อยู่บ้านที่มีสองเตียงนะคะ <laughs> ดูทำหน้า ชอบปะลูก ระวังตกบันได เดี๋ยวอุ้มลง ลงย่างจะลงย่าง นั่งดูวิวนะคะ เด็กๆนั่งดูวิว เขาทำนากันลูก พี่แอร์ดูพี่เขาทำนามีนกด้วย พี่แจมหูผึ่งเลยบอกมีนก จุ๊บ จุ๊บตลอด พี่แจมนั่งลงดีๆลูก เก่งมาก เมอเอาหน้าไปซุกบันไดทำไมเมอ <laughs> เอาหน้าไปซุกบันไดทำไม จะลงแล้วใช่ไหมอ่ะมา
ทำเสียงทำเสียง